ครม.ต่ออายุมาตรการเร่งด่วนนะครับในการช่วยเหลือประชาชนโดยการลดค่าก๊าซ LPG สำหรับผู้ค้าขายหาบเร่แผงลอยนะครับแล้วก็มีการลดค่าก๊าซหุงต้มสำหรับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและอุดหนุนราคาขายปลีกของน้ำมันดีเซลนะครับรวมถึงช่วยเหลือค่าไฟฟ้าในกลุ่มผู้เปราะบางนะครับถึงสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ครับ มาดูกันนะครับว่าการขยายมาตรการช่วยเหลือประชาชนของรัฐบาลจะมีอะไรบ้างครับโดยมาตรการแรกนะครับก็จะช่วยเหลือในด้านของราคาก๊าซ LPG ประกอบไปด้วยขยายระยะเวลาส่วนลดของราคาก๊าซ LPG แก่ร้านค้าหาบเร่แผงลอยนะครับที่ขายอาหารที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไม่เกิน หนึ่งร้อย บาทต่อรายต่อเดือนครับและก็จะมีส่วนลดในเรื่องของการซื้อก๊าซหุงต้มแก่ผู้ที่มีรายได้น้อยผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจาก สี่สิบห้า บาทต่อคนต่อ สาม เดือนก็จะเพิ่มขึ้นอีกเป็น ห้าสิบห้า บาทต่อคนต่อ สาม เดือนนะครับรวมเป็น หนึ่งร้อย บาทต่อคนต่อ สาม เดือนตั้งแต่เดือนตุลาคมถึงเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ มาดูมาตรการต่อไปเลยนะครับก็จะเป็นมาตรการในเรื่องของการบริหารราคาน้ำมันดีเซลของทางรัฐบาลนะครับก็จะยังคงอุดหนุนราคาขายปลีกของน้ำมันดีเซลโดยใช้กลไกกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับในช่วงของเดือนตุลาคมถึงเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับเพื่อเป็นการบริหารจัดการราคาขายปลีกของทางน้ำมันดีเซลนะครับให้อยู่ในระดับที่เหมาะสมครับ สำหรับมาตรการในการบรรเทาผลกระทบด้านไฟฟ้านะครับเพื่อช่วยเหลือค่าไฟฟ้าของกลุ่มผู้ใช้ไฟฟ้าบ้านอยู่อาศัยที่ใช้ไฟฟ้าไม่เกิน ห้าร้อย หน่วยต่อเดือนนะครับเป็นเวลาอีก สี่ เดือนตั้งแต่ค่าไฟฟ้าประจำเดือนกันยายนถึงเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ครับ